สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับลุงนินูหรือว่า ninu fanpantae ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปชมปลาของลุงนะครับปลาของลุงทำไมต้องไปชมปลาของลุงคือปลาเนี่ยที่ลุงฝากเพื่อนเลี้ยงไว้เนี่ยอยู่ที่ปทุมตอนนี้ลุงก็ on the way ก็กำลังขับรถไปก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับ เดินทางมาจากฟาร์ม M&M ซึ่งเป็นฟาร์มของลุงเองเนี่ยก็ขับรถไปเรื่อยๆครับขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วค่อยลงทางด่วนที่ปทุมเลย และที่สำคัญนะครับวันนี้ลุงก็จะมีผู้ดำเนินรายการร่วมกับลุงนะครับก็เป็นวัยรุ่นยังบัตรเลยแหละ ก็คือถูกใจแบบ วัยรุ่นเลยเพราะว่า นี่เป็นหลานของลุงแล้วเขาก็มีช่องของตัวเขาเองด้วย ก็เดี๋ยวพอลุงถึงบ้านของเพื่อนลุงแล้วเนี่ยลุงก็จะตักปลาขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ชมว่าปลาที่ลุงเอาไปฝากกับเพื่อนไว้ประมาณสัก น่าจะ 2-3 เดือนแล้วมันจะมีพัฒนาการมีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะให้กับลุงได้ชื่นใจแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้ชมไปกับลุงด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกับพิธีกรร่วมของลุงนะครับว่าเป็นใครตามลุงไปเลยครับ ครับทุกๆคนตอนนี้ลุงก็มาถึงบ้านเพื่อนของลุงแล้วซึ่งปลาของลุงเนี่ยมีอยู่ในบ่อเนี่ย จำไม่ได้ว่า2หรือ3ตัว น่าจะ3ตัวนะก็เดี๋ยวก็ลุงก็จะ pick up พูดให้ดัดจริตนิดนึงก็คือตักปลาขึ้นมาเช็คแล้วก็ถ่ายคลิปให้กับทุกคนได้เห็นแต่วันนี้พิเศษก็คือนอกจากดูปลาบ่อบ้านเพื่อนของลุงแล้วเนี่ยเขายังมีสุนัขมีก็เอาง่ายๆก็คือน้องหมาพันธุ์ชิบะหลายตัวเลยที่ลุงสังเกตเรามีอยู่ประมาณสัก3 4 5 ตัวอะไรประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวลุงก็จะแนะนำว่าสุนัขสายพันธุ์ญี่ปุ่นที่เพื่อนของลุงเลี้ยงน่ะหน้าตาเป็นยังไงแต่บอกเลยว่าน่ารักแล้ววันนี้ลุงก็มีหลานชายด้วยหลานชายก็เป็นคนที่แบบเริ่มทำคลิปแล้วเขาก็มีช่องของตัวเองแล้วนี่มาเลยครับมาเลยครับนี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้น้องภูผานะครับวันนี้ก็อยากมาเรียนรู้การดูปลาการเลือกปลาคาร์ฟจากลุงนะครับเดี๋ยวลุงก็จะตักปลาขึ้นมานะครับรอลุงสักครู่นะครับลุงเตรียมตัวเองก่อนโอเคครับ และตอนนี้ลุงก็ตักปลาขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นตัวแรก ตัวนี้เป็นลูกสาว เป็นปลาลูกสาว ภูผา
ครับ
ลุงถามภูผากันว่า ตัวเนี้ยภูผาว่าหนักประมาณกี่โล
ประมาณ5ครับดูจากลักษณะท่าทางน่าจะ5
เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดภูผาเนี่ยจะเลี้ยงปลาตัวเนี้ย คิดว่ามันจะมีอายุประมาณกี่ปี
ประมาณ10มั้งครับ
ถูกต้องเลยเพราะว่าปลาคาร์ฟเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราเลี้ยงแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เร่งไม่ได้อัดอะไรมากเนี่ยอายุเขายืนนะครับผมว่าน่าจะอยู่ได้ถึง10 ปี แต่นักเลี้ยงบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดเราไปอัดอาหารไปเร่งมากเนี่ยมันก็จะอายุสั้นลงก็เหมือนคนที่มันป่วยนะครับ เดี๋ยวลุงก็จะมาวัดไซส์ก่อนเลยว่าตอนนี้ เขามีขนาดเท่าไหร่ละ อันนี้ก็เป็น เพจวัดไซส์ที่ค่อนข้างจะได้มาตรฐานพอสมควรนะโอ้ย61กว่านะ61 62นะ61 62เดี๋ยวลุงมาทำความ รู้จักแล้วก็แนะนำให้กับ ทุกคนนะได้ทราบว่าปลาคาร์ฟสายพันธุ์เนี้ย ชื่อว่าอะไร ตัวนี้ ชื่อว่า อะไรเดียวดู
ว่า
<laughs> ชื่อว่า ตัวนี้ก็คือสายพันธุ์นึงเรียกเอาพูดง่ายๆแล้วก็คือสายพันธุ์ที่พูดรวมๆก่อนก็คือเป็นคาวาริกอยไอ้คำว่าคาวาริกอยเนี่ยมันก็คือคำจำกัดความที่ออกกว้างๆหน่อยเราไม่รู้จะเรียกสายพันธุ์อะไรเราเรียกคาวาริกอยไว้ก่อนนะครับก็คือเป็นกลุ่มของปลาสายวาไรตี้ตัวนี้ เห็นไหมผู้ผานอกจากเขามีเกล็ด แล้วก็จะมีเหมือนว่าเกล็ดธรรมดาก็คือเกล็ดที่ไม่เงาอันนี้ก็จะมี
เก็บเงิน
เกล็ดเพชรเขาเรียกว่าเกล็ดเพชร ตัวนี้ชื่อว่านะครับชื่อว่า มัตสึคาวะบาเกะแล้วกัน นะใน อนาคตหรือว่า in the future มันอาจจะเป็นมัตสึคาวะบาเกะมัตสึคาวะบาเกะเนี่ยก็คล้ายๆปลาสายพันธุ์คู่มุงริวนั่นแหละแต่ก็คือเขาก็จะแหวกทางด้านหลังหมดเลยนะครับแล้วก็แหวกขาวด้านหลังแล้วด้านข้างลำตัวเขาจะมีสีดำอันนี้เขาเรียกว่าเป็นมัตสึคาวะบาเกะแต่ตอนนี้ต้องใช้คำว่าคาวาริกอยไปก่อน นะครับเพราะว่าเราไม่จำกัดความไม่ได้ครับก็หลังจากที่ลุงนะวัดไซส์แล้วนะครับขนาดประมาณ 61-62 เซนติเมตรอายุเนี่ย ก็คือ เขาเรียกว่าปลานิไซแต่มันอายุยังไม่ถึง2ปีดีน่าจะประมาณ17 เดือน17 เดือนนะตัวนี้ก็คือเป็นปลาจากฟาร์มเดนิชิประเทศญี่ปุ่น ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรแม่ปลาเนี่ยเขาชื่อว่า Black Diamond นะครับ Black Diamond ก็คือเพชรสีดำนั่นแหละนะ ตอนนี้ ก็ยังถ้าจะจำแนกสายพันธุ์แบบชัดๆเนี่ยก็ยังจำแนกไม่ได้อาจจะเป็นไฮโล อาจจะเป็นคาราสึหรือว่าอาจจะเป็น มัตสึคาวะบาเกะ ก็ยังไม่รู้แต่ตอนนี้เราตีว่าเป็น คาวาริกอไว้ก่อน ทีนี้ก็อย่างที่เราบอกเมื่อกี้แล้วว่าปลาตัวเนี้ยภูผาว่าเขามีเอวไหม
มีครับ
มีเหรอ
มีมั้งไม่มั้งหนู
เยอะ <laughs> ก็คือเอาจริงๆเลยตัวนี้เป็นปลาที่มีโครงสร้างที่ดีลุงก็จะสอนภูผาให้ดูว่าการที่จะดูปลาที่รูปร่างดียังไงก็คือเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเส้นข้างลำตัว มันต้องโค้งโค้งแบบ มันจะไม่คอดอ่ะถ้าปลาที่
อืม
มีพุงเนี่ยตรงนี้มันจะคอดถ้าเรามองจากด้านหลังมามันจะเห็นแล้วว่าตรงนี้มันจะป่องๆและตรงนี้กล้ามเนื้อโคนข้อหางเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีมันจะฟีบๆมันกันถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนเฮลิคอปเตอร์
ครับ
มันจะ
ท้องป่อง
ท้องป่องนั่นแหละครับอันนี้เขาเรียกว่าปลาที่ส่วนทรงองค์เอวไม่ดีหรือว่ารูปร่างไม่ดี ตัวนี้เป็นปลาที่อัตราการโตถือว่าดีมากก่อนที่ลุงจะมาฝากเพื่อนลุงเลี้ยงเนี่ยมันน่าจะประมาณสัก50 เซน เพื่อนลุงเลี้ยงมาประมาณสัก3 เดือนมั้ง2 เดือนกว่า
ตอนนี้กี่เซนแล้วครับ
เมื่อกี้เราวัดได้61 62โอ้โหแล้วก็อายุน้อยมาก
โอ้
ตัวนี้10 17 เดือน
ใช้ได้อยู่
นะครับ ทีนี้ลุงจะมาสอนให้ภูผาเช็คเพศปลา เช็คเพศปลาเช็คยังไง เช็คเพศปลาก็คือเราก็ต้อง
ต้องพลิก
จับให้เขาก่อนพลิกเขาเรียกว่าพลิกแต่เราไม่สามารถที่แบบพลิกได้ทันทีทันใดได้เราก็หลอกๆเขาก่อนว่าจับให้เขามึนๆงงๆก่อนแล้วกันอย่างนั้นนะ นี่ การดูเพศปลาถ้าเป็นปลาตัวเมียเห็นไหมภูผาลองเอานิ้วจิ้มหน่อย
มีจิ้มอะไรครับจิ้มรูเหรอ
เนี่ยจิ้ม <laughs> ไม่ต้องจิ้มรูเอาแต่พอ
โอ้ย
แต่พอแต่ที่ช่องอุ้ย
คึกมากครับ
พอดีเราไม่ได้วางยาแต่
แต่นะฮะ
ตรงช่องเพศ
ครับ
เห็นไหมครับมันจะยุ่นยุ่นนิ่มนิ่ม ยุ่นยุ่นนิ่มนิ่มแต่ถ้ากลับกันถ้าเป็นปลาตัวผู้เนี่ยตรงนี้ก็จะร่องเป็นร่องลึกลงไป
นิ่มมาก อืม
แล้วก็ไอทวารเนี่ยมันจะไม่โผล่มาแบบนี้มันจะเป็นร่องลึกสามเหลี่ยมนะ
อันนี้คืออะไรฮะทวารหรือ
ทวารก็คือทั้งเป็นทั้งทวารเป็นทั้งช่องเพศด้วย นะแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเขาจะมีรอยตัดถ้าเป็นปลาเพศเมียนะ
อ๋อ
ลุงพยายามจะสอดแทรกเข้าไปในทุกคลิปนะว่าเวลาที่เราดูปลาเนี่ยมือมันต้องเปียกต้องจับต้องพลิกเพราะว่าที่เวลาที่เราพลิกปลาขึ้นมาเนี่ยใต้ท้องเราจะเห็นแบบหลายๆอย่างเลยเห็นความสมบูรณ์เห็นตำหนิเห็นเพศปลาเห็นว่าปลาป่วยไม่ป่วยนะครับก็คือ
แล้วตำหนินี่คือยังไงครับ
ตำหนิบางทีเขาเรียกว่าอะไร ก้านทวารแกนทวารอาจจะมีข้างเดียวหรือว่า ช่องเพศ หรือว่าท้องอะไรเนี่ยมันเกล็ดมันอาจจะมีสีแดงมีอะไรแบบสอดแทรกเข้ามาทำให้ปลาเนี่ยมันดูไม่สมบูรณ์
อืม
ฉะนั้น เราก็ควรดูใต้ท้องด้วยตัวนี้ก็ถือว่าเพื่อนลุงเลี้ยงได้ดีมาก นะครับ เดี๋ยวลุงก็จะปล่อยลงไปก่อนเดี๋ยวก็จะตักปลาตัวที่2ขึ้นมาดูใหม่ เดี๋ยวลุงก็จะยกปลาขึ้นเลยนะครับ การที่จะยกปลาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เสี่ยงนะลุงก็ไม่แนะนำนะครับแต่ทีนี้ลุงนะใช้ความชำนาญเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยเราก็นำมาก็ อย่างนี้นะครับ ปลาเขาจะมึนๆหน่อยนึงเวลาที่ปล่อยปลาก็ ปล่อยด้วยความนิ่มนวล เหมือนเราเวลาที่เรากระโดดน้ำถ้าเราเอาท้องลงมันจะจุกได้ฉะนั้นเราอย่าไปโยนปลาเราก็แค่ปล่อยแบบนุ่มนวลทีนี้เดี๋ยวลุงจะตักปลาตัวที่2ขึ้นมาดูนะครับมาถึงปลาตัวที่2นะครับลุงฝากไว้3ตัวตัวนี้ตัวที่2แล้ววันนี้เอาเบาๆเพราะว่ามันมีอย่างอื่นให้เราชมให้เราเล่นด้วยก็วันนี้ให้ดูปลาแค่2ตัวตัวนี้เป็นปลานะครับเป็นปลาสายพันธุ์ซันเก้จากฟาร์มสกายตัวนี้มีกี่สีครับภูผา
1 2 3 4ครับมีเอ้ย
เฮ้ย
มี <laughs> สามสีมีสีอะไรบ้างครับ
<laughs> 3สีนะครับ 3 สี ก็มีสีแดง สีขาวและก็สีดำนะ
อืม
สังเกตว่าปลาตัวเนี้ย ดำเนี่ยเขาจะเป็นดอกๆแล้วดำมันจะไม่ขึ้นมาถึงหัวใช่ไหมครับภูผาเห็นไหม
ใช่ฮะ
ฮะดำจะมาอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ ลุงให้ภูผาทายว่ามีขนาดเท่าไหร่ เรามา challenge กันดีกว่าตัวนี้ขนาดเท่าไหร่ถ้าใครทายถูกเดี๋ยววันนี้ลุงเลี้ยงข้าว
นับเป็นเซนหรือนับเป็นอะไรฮะ
เซนติเมตร
ประมาณ20ครับเอ้ยประมาณ35ครับ
35นะลุงว่า ไม่เป็นไรเพราะว่าการที่เราจะมาทายปลาเนี่ยก็คือภูผาอาจจะไม่ได้คลุกคลีอยู่ในแวดวงของปลาคาร์ฟนะครับก็คือเวลาที่เราจะประกวดปลาเนี่ยหน่วยที่เขาใช้วัด สำหรับการประกวดเนี่ยเขาใช้หน่วยเป็นเซนติเมตร
ครับ
นะครับตัวนี้ลุง กะด้วยสายตาลุงกะว่าน่าจะประมาณสัก51เซนติเมตร
อืม
ภูผากะ35 เลนส์ค่อนข้างห่างนะลุงว่าตัวนี้อย่างน้อยต้องมี50แต่ลุงทายว่า51ตอนที่ลุงเอามาฝากเพื่อนไว้เนี่ยมันประมาณ45เซน
ครับ
ก็ประมาณ2เดือนดูว่าเพื่อนลุงมีฝีมือไหมเพราะว่า เพื่อนลุงเนี่ยเขาให้อาหารเม็ดจมฉะนั้นปลามันจะโตเร็วกว่าปกติก็หน้าชิดนะครับแล้วก็หลังโอ้ตัวนี้ เท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่
50
53ป่ะ
ประมาณ50ครับ
เกินนะเกินนะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะเพราะว่าวันนี้ลุงไม่ได้ติดยาสลบมาปลาก็จะไม่ค่อยนิ่งการเช็คไซส์อาจจะไม่ได้แบบ ถูกต้อง 100% นะประมาณ52 เซนประมาณ52เซนก็ถือว่าลุงทายผิดไป1เซนแต่บูผาทายผิดไป 10% เลยนะครับ
แม่นมากครับ
แม่นมาก
สำหรับลุงนิโน
ตัวนี้ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากอะไรถ้าเราคลุกคลีแล้วก็เขาเรียกอะไรให้ความสนใจเขาการที่จะดูขนาดปลาเนี่ย เราก็จะใช้ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการประกวดจะใช้ประสบการณ์ไม่ได้มันต้องวัดแล้วก็วางยาสลบเพราะว่ามาตรฐานในการประกวดค่อนข้างสูงการที่เราจะผิดพลาดเกิน 0.5 เนี่ยเป็นที่ยอมรับไม่ได้นะเขาก็จะตัดสิทธิ์หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า disqualify ฉะนั้นนะครับทุกคนที่จะส่งปลาประกวดเนี่ยลุงก็ให้ความสำคัญในการเช็คไซส์ด้วย ลุงลืมบอกไปว่าตัวนี้ลุงให้ผู้ผาทายว่าเป็นปลาตัวผู้หรือตัวเมีย
น่าจะเป็นตัวผู้ครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามันดูบึกบึนดี
ดูบึกบึนถ้าเราเปรียบเทียบกับคนก็คือตัวผู้มันจะดูบึกบึนปลาคาร์ฟเนี่ยจริงๆแล้วตัวเมียน่ะจะดูบึกบึนมากกว่า
อ้าว
แต่ตัวผู้ในข้อดีของเขาก็คือเราสามารถที่จะอัดอาหารได้เต็มที่เพราะเขาไม่มี
อ๋อ
ไข่ไม่มีท่อนำไข่
ครับ
ดังนั้นก็คือเวลาที่อัดอาหารเนี่ยมันก็จะมีแต่กล้ามเนื้อ มันกลับกันถ้าเป็นปลาตัวเมียเนี่ยมันอาจจะไปทำให้ไข่เขาพัฒนาทำให้ท้องมันป่องได้ ฉะนั้นลุงก็อยากให้แบบถ้าบ่อเราไม่ใหญ่มากเนี่ยอยากให้เลี้ยงปลาตัวผู้ ตัวนี้ลุงท้ากับเพื่อนลุงไว้ว่า เดือน มกราคมเนี่ย ลุงจะส่งตัวเนี้ยประกวดถ้าเกิดเพื่อนลุงสามารถทำให้ปลาตัวนี้ได้รางวัลติดมือมาละลุงจะพาเขาไปไหว้พระเพราะว่าเพื่อนลุงเนี่ยเป็นคนที่แบบธรรมะธรรมโมมากนะครับแต่เขาไม่ชอบเปิดเผยหน้าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเผยหน้าชอบใส่แว่นดำใส่หมวกอะไรประมาณนี้แหละแต่เป็นคนที่ธรรมะธรรมโมมาก จิตใจดีสุดๆอ่ะ เห็นใครไม่ได้หรอกชอบแบบเอ็นดู เมตตาไปหมด เช็คอีกทีนึง52 เซน โอเค ตอนนี้ลุงก็ตักปลาขึ้นมาในอ่างกลมนะครับเพราะว่าเวลาที่ถ่ายคลิปเนี่ยในอ่างกลมเนี่ยมันจะเห็นรายละเอียดได้ชัดกว่าปลาเขาก็จะมีท่วงทีในการว่ายที่แบบกว้างขึ้นฉะนั้นเราก็จะเห็นรายละเอียดของปลาได้อย่างชัดเจนตัวนี้เป็นปลาจากฟาร์มซาไกแล้วก็เป็นปลาที่มี marking ดีมากนะครับ marking ดีเป็นปลาที่มี marking ดี body ดีแดงดีมาก จุดเด่นของปลาตัวผู้เนี่ยนอกจากเลี้ยงแล้วไม่ลงพุงแล้วเนี่ยก็คือสีแดงของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงที่แบบ อะไรคมชัดลึกนะครับมีความเข้มมีความหนามากๆตัวนี้สังเกตดีๆเนี่ยที่ พื้นของเขาเนี่ยจะมีกินลินเหลือบเล็กๆเล็กน้อยนะข้อดีของไอ้กินลินที่มันเหลือบเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะส่งผลให้ผิวของปลาเนี่ยดูมีความเป็นประกายดูมีความเป็นประกายมีความสว่างแล้วก็มีความสวย ก็ในงานประกวดเนี่ยเวลาที่เราประกวดเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับผิวมากนะครับนอกจากเรื่อง body เรื่องสีเรื่องผิว เนี่ยทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกัน ก็อย่างที่ลุงบอกไว้ตัวนี้ลุงท้าเพื่อนไว้ว่าเรามา challenge กันเท่ามกรานี้ตัวนี้ได้รางวัล ลุงก็จะพาเพื่อนลุงไปไหว้พระ52
ไหว้พระ
เซนติเมตรนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยว หลังจากตัวนี้แล้วลุงก็จะมีน้องหมานะครับน่ารักน่ารักของบ้านเพื่อนลุงเนี่ยให้กับทุกคนได้เห็นว่าเอ้ยนอกจากปลาคาร์ฟญี่ปุ่นแล้วน้องหมาจากญี่ปุ่นเนี่ยก็สวยนะ เรามาดูกันว่าสายพันธุ์น้องหมาที่เพื่อนลุงเลี้ยงไว้เป็นสายพันธุ์อะไรเดี๋ยวให้ภูผาไปจับกัน ก็อันนี้เป็นของแถมวันนี้ลุงก็เอานางแบบมาด้วยตัวนี้เป็นสายพันธุ์อะไรนะ
ชิบะอินุครับ
ชิบะอินุเป็น น้องหมาที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งจริงๆแล้วประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ประเทศญี่ปุ่นครับ
น้องหมาที่เราคนไทยรู้จักแล้วกันจะมีสายพันธุ์แรกก็คือชิบะอินุกับอีกอันหนึ่งอะไรนะครับภูผาอิงอาชิตะหรืออะไรนะ
อากิตะ
อากิตะนั่นแหละแต่ตัวสูงกว่านี้ตัวสูงกว่านี้คล้ายๆกับไซบีเรียนฮัสกี้นะครับแต่ตัวนี้อาจิจี้ตัวนี้น้องจีจี้เขาชื่อน้องจีจี้อายุ4 ปีตัวนี้น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรสืบทอดทายาทมา2 generation ละ ตัวนี้ก็เป็นจริงๆแล้วเขาเชื่องน่ารักแต่วันนี้เจ้าของเขาไม่ได้มาอยู่ด้วยเขาก็จะมีความดื้อนิดนึง ทีนี้ธรรมชาติของ สายพันธุ์ชิบะอินุเนี่ยเขาเป็นน้องหมาที่เกิดในประเทศที่มีอุณหภูมิค่อนข้างต่ำหรือว่าอุณหภูมิเย็นนั่นแหละฉะนั้นการที่เราจะเลี้ยงเนี่ยก็น่าจะต้องมีห้องแอร์เขาด้วยแล้วเขาก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรเขาก็เป็นชอบ
เย็น
เย็นชอบเย็นแล้วก็ยังมีชอบกินน้ำแข็งชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นสายพันธุ์ที่ติดเจ้าของถ้าลองได้เลี้ยงแล้วเนี่ยรับรองว่าติดใจ จีจี้ดูกล้องจีจี้ดู โอ้โห <laughs> วันนี้แบบลุงหน้าแตกมากเลยเพราะว่าน้องเขาไม่คุ้นนะครับเจ้าของเขาก็ไม่ยอมออกกล้องลุงก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบปลาคาร์ฟหรือว่า คลิปของลุงเนี่ยอยากจะเป็นแบบFamily Happy ก็คือดูกันทั้งครอบครัวนอกจากคุณพ่อคุณแม่คุณลูกแล้วก็ นอกจากเสพปลาคาร์ฟก็เสพสัตว์เลี้ยงที่ลุงไปนอกลุงก็ฝากไว้เลยว่า
มานะครับ
หลังจากคลิปนี้ก็น่าจะประมาณสัก คลิปหน้าแล้วกัน <laughs> ก็คือลุงก็จะพยายามว่าเวลาที่ไปบ่อบ้านลูกค้าเนี่ย
เกินนะเนี่ย
ถ้ามีอะไรที่มันน่านำเสนอให้กับทุกคนได้เห็นนะไม่ว่าจะเป็น ซุปเปอร์คาร์เป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เป็นมุมสวนเป็นไม้ด่างอะไรแหละลุงก็จะสอดแทรกไปในคลิปนั้นแต่ก็คือจริงๆแล้วก็ช่องกูรู้ปลาคาร์ฟลุงก็จะรู้เรื่องปลาคาร์ฟนะมากกว่าเรื่องอื่นๆฉะนั้นเรื่องสุนัขอะไรเนี่ยลุงก็ถามจากเพื่อนลุงน่ะแหละว่าเขาเป็นมายังไงเนี่ยดูดิเขาเมินแล้วเขาเมินแล้ว เดี๋ยวเอากลับบ้านไม่เคยเอากล้อง
เขินครับไม่เคยออกกล้อง
ก็นอกจากช่องกูรู้ปลาคาร์ฟแล้วก็จะมีช่องของหลานลุงด้วยน้องภูผาก็จะมีช่องอะไรนะครับ
ช่องชื่อว่า Negative ครับเป็นช่องที่ว่ามีความสุขสนุก
สนุก
สุดเหวี่ยงไปเลยครับ
สนุกสุดอย่างก็จะมีเฮฮาปาร์ตี้อะไรอารมณ์ประมาณนั้นถ้าอยากได้สาระเยอะก็มาช่องของลุงกูรู้ปลาคาร์ฟก็จะรู้ปลาคาร์ฟเป็นหลักก็จะมีเรื่องอื่นๆสอดแทรก
ถ้าอยากได้ความตลกก็มาช่องผมนะครับนี่ชื่อเรื่องนี้นะครับ Negative ครับ
แต่ตอนนี้ลุงก็โอ้โหจะเรียกว่าดีใจนะครับยอด subscribe เนี่ย พันกว่าแล้ว <laughs> 1,800แล้วของคนอื่นเขาเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างช่างเขาเพราะว่าช่องลุงเป็นช่องแบบเล็กๆแต่รักทุกคนนะครับก็พยายามเติบโตเป็นแบบต้นไม้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยที่ดูคลิปของลุงแล้วชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์เพื่อให้กำลังใจลุงและถ้าเกิดอยากให้เพื่อนๆของทุกคนเห็นก็ฝากกดแชร์ด้วยแต่ถ้าอยาก ไม่พลาดแล้วกันไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่ลุงทำก็ฝาก
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ
โอเคครับ
สำหรับน้องภูผาเนี่ยนอกจากมาช่วยดำเนินรายการแล้วน้องภูผาก็จะทำคลิปตัดต่อคลิปอะไรที่มันดูแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยกับน้องภูผาฝีมือของเขาเอง
ครับ
นะครับก็
เยี่ยมมาก
ก่อนจากกันวันนี้ก็ไปกับน้องจีจี้ นะครับน้องหมาที่น่ารักน่ารักน่ารักนะครับก็รอคลิปต่อไปนะครับทุกวันพุธนะครับลุงจะ on air ทุกวันพุธเพราะว่าลุงมีคนมาช่วยทำแล้ว ก่อนจากกันวันนี้นะครับจีจี้สวัสดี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 ครับสวัสดีครับสวัสดีโอเคครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่ทุกคนเลี้ยงนะครับ
ไปแล้ว
ลากันไปก่อนครับ